ไผ่ซางเขียววังทองค่ะ ไผ่ลำใหญ่ เนื้อไม้ดี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะที่น่าปลูก เป็นไผ่ลำต้นตรงไม่มีหนามค่ะ เป็นกิ่งนะคะ ตัวนี้เป็นกิ่งตอนชำถุงสังเกตว่าหน่อแทงออกมาแล้วนะคะ ก่อนหน้าทางสวนถ่ายคลิปวิดีโอต้นพันธุ์ให้ได้รับชมกันนะคะ สามารถเข้าไปรับชมได้ผ่านช่องทาง YouTube ของ เพจสวนได้นะคะ ตัวนี้ก็จะตัด เขาลงเพื่อให้เขาแทงใบอยู่ทางด้านล่างนะคะ ซึ่งเขาแทงยอดออกไปสูงๆนี่ สูงมากนะคะ ไผ่หน่ออร่อยค่ะ ตัวนี้หน่อ มีรสชาติดีนะคะ แล้วก็ลำต้นตรง ทำเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเตียงแคร่ไม้ได้นะคะ ไผ่ตัวนี้ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าปลูก ปลูกตามแนวรั้วค่ะ ปลูกตามแนวรั้วได้ หรือว่าจะปลูกเพื่อ กั้นแนวเขตแดน ตัวนี้ก็ทำได้นะคะ เป็นไผ่ที่ลำตรงขึ้นไปไม่สเปะสปะนะคะ สนใจต้นพันธุ์ทักมาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ หรือว่ามีข้อมูลสอบถามนะคะ เกี่ยวกับไผ่หลากหลายสายพันธุ์ของทางสวนก็ทักมาได้อีกเช่นกันนะคะ แอดไลน์เพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 รับชมคลิปวิดีโอต้นพันธุ์ไผ่ซางเขียววังทองนะคะ แล้วก็ไผ่ ตัวอื่นของทางสวนได้เช่นกันที่ ช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ